ครับสำบายดีพี่น้องปองไปเอ้ยอายสายยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาพบมาพอกันในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่บ่เนาะพี่น้องเนาะคันผู้ค้าจำมีผิดว่า <laughs> อยู่ตลาดนัดริมโขงหรือว่าตลาดลาวหรือว่าตลาดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องลงมาเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องสองฝั่งโขงว่าไงก็สองฝั่งคลองไทยลาวหนนะพี่น้อง ตะลุยมายืนอยู่ที่จุดผ่อนปลนไทยลาว อ่าอำเภอธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเรือจากฝั่งซ้ายหรือว่าเรือจากพี่น้องสปปลาวก็กำลังขนสินค้าเนาะพี่น้องเนาะสินค้าอ่าทางด้านการเกษตร เออเป็นจิปโป้มบ่เป็นปูปลาหน้าแนวหั่นแหละจักละว่านี่เลยนะอันนี้มะโกยอันนี้เสือ <laughs> บ้านตะดุยห้องมะโกยเด้อพี่น้องเด้อบ้านพี่น้องจักละห้องว่านี่เลยเยอะอีตานี่ <laughs> ก็มะโกยคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะเขามีพลังเนาะเขาพลังถือกับบานาน่าบ่ถือว่าเลยเนาะ <laughs> เออเว้าถืออยู่บ่เหรอเอออันนี้ก็เรือของพี่น้องฝั่งลาวเนาะฝั่งสปปลาวก็กำลังขนสินค้ามานะพี่น้องอืมมายืนเบิ่งมาโกยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยหลายๆมีเนาะพี่น้องเต็มเลยอาญะพี่น้องเอ้ยเออโอ้ยเนาะเรือก็กำลังเฮามาว่าง่ายก็ดีตืดเสียงเก้งเสียงเรือ <laughs> เฮ้ยมันมีได้แมน <laughs> อีตาดุยโอ้ในนี่ก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะเออ อ่าก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะอ่า ตลาดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมพี่น้องพี่น้องอันทั้งสปปลาวก็กำลังแบะกำลังหามสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปขายนะเอาไงเนาะพี่น้องไทยเด้สะพี่น้องไทยก็ผู้ค้าก็ยืนถือกล้องอยู่นี่ <laughs> มีแมนเนาะพี่น้องกระจอบท่าซื้ออะไรเนาะเพิ่นก็พากันแบะสินค้าหรือว่าแบะ อันอุปกรณ์ที่เราเอาขึ้นมาขายฮะนะเออ <laughs> สินค้าก็สินค้าเลยเนาะโอ้ยอีตาด้วยเนาะประมาณนี้พี่น้องไทยบรรยากาศตอนเช้าๆตะเวนกำลังหึนพี่น้องก็กำลัง อ่าขมุกขมุมบอกง่ายก็ดีเออกำลังขมุกขมุมและคนทิ้งคนคองขึ้นมาได้ตลาดมันละวายก่อนเนาะที่จริงมันก็มีวายแล้วคันพี่น้องเอามีมีมีเอาของขึ้นมาก็ยังไม่ได้มีการซื้อขายหาหน้าประมาณนี้ไทยอุ้มไทยแบะพี่น้องเอ้ยอันอันไอทหารเราก็ลงไปตรวจสอบได้อืมมีแม้นอันตะด้วยมาท่ายนี่เขาเจ้าคือมีอันโตดอันนั้นอันนี้สิโอ้ยยังละพาไปเบิ้งเพิ่นโตดอยู่เนาะแต่ว่าเฮามาเบิ้งจุดลงของก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จุดลงของมีแม่นจุดอันลงของ <laughs> มาเว้าแล้ว จุดอันลงสินค้านะเออตอนนี้เพิ่นขึ้นมาอันอ่าสำหรับสินค้าก็มีผู้แบะเนาะเออก็ อันเจ้าของสินค้าเพิ่นก็ขึ้นมาทำการนั้นปั๊มบัตรปั๊มเบอร์ได้พี่น้องบัตรขาวข้างหน้าเฮามาขายสิ่งขายของไทยหาบก็หาบไทยค้อนก็ค้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยืนอันเซ็งอยู่อะไรมีเพลินมีทื่อมีต้องหน้าต้องยืนยืนเซ็งได้ว่าไง ตาจ้องเซ็งไปนำนะเล่งนะเล่งเบิ่งว่า ผู้เลอมีพิรุธนะนะมันเป็นในนั้นในนอกพี่น้องเนาะคันผู้เลอเอ็ดพิษนี่มันสำคัญใดมันเยอะเส้นเส้นสั้นๆเลยนะ <laughs> คันมาปกติมีเป็นผู้เลอเอาคนใหญ่นะพอแบะแบะลบไปโอ้มีแม้นแล้วว่าค่อยเราไปทั้งพุทธเอามาคุยกับอันเจ้าของว่าอันเอาของไปชิเลอร์นะเนาะไทยรับแบะกับรับแบะนะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศตอนเช้าๆกับไอ้นี่ละจุดผ่อนปลนตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมพู้นแล้วเออเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ตรวจสอบเข้มอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมีฮอดสุนัขตำรวจอันนี้อันกล้องเลยที่เจ้าแพ็คมาคักๆนี่ก็หือทันทีเลยได้เออ หือมาเปิดเบิ้งอะนะ <laughs> มันมีไปเลยนะเออหือเปิดเข้าไปข้างในก็มีแต่ป่าแล้วเนาะพี่น้องป่าเพิ่นแพ็คก็มาป่าเพิ่นเลยปีไก่บ่ป่า ป่านางป่าโอ้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมยังละพาพี่น้องไปเลาะแต่ตอนนี้ผมพาพี่น้องเบิ่งขั้นตอนการอันอันสุกกรนะว่าไงก็ศุลกากรนะประมาณนี้เนาะเออเว้ามีถือเดี๋ยวเจ้าหน้าเขาเจ้าหายอะนะ <laughs> เนาะเออมีฮอตสุนัขได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าหมานะนะนะพี่น้องเออสุนัขตำรวจหรือว่าอันหมาทหารนะเพิ่นดมได้เพิ่นไปดมปลาเพิ่นก็สงสัยเพิ่นก็จะหิวเข้าแล้วพามาแต่เด็กก็ดอนประมาณนั้น <laughs> เยอะกินปลาได้แล้วก็ดีเนาะ อันนี้คือการตรวจสอบของอันอันทาง ตำรวจทหารของไทยเนาะพี่น้องเนาะเออมีการจับกล้องพร้อมด้วยนะฮะมีกล้องวงจรปิดเพื่อเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยทางหลังทางหน้าทางหื้นเออย่านอ้อแอได้ว่าง่ายก็ดี <laughs> เอาเอาละพี่น้องหลังจากที่เฮาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอันที่อันเจ้าหน้าที่ทหารหรือว่าอันอันทางอันตมงตมเพิ่นเลยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ทำการนั่นแหละก็มาการซื้อขายและบาทนี่มาฮอดพี่เลยได้พี่น้องเอ้ยคนเจอมีต้องโฮงพี่น้องเอ้ยหลายขนาดทั้งพี่น้องไทยทั้งพี่น้องลาวอึกกระทึกขนาดเบิ่งป่าพี่น้องเอาหืนมาฮอดแล้วบาทนี่มีแต่โตใหญ่ๆเด้อเบิ่งกว่าผู้กินผู้เดียวมีหมดนะ <laughs> ห้องมากินหมดบ้านยังมีหมดนะนะว่าไงปีแต่อันใหญ่ๆอันแซ่บๆอันเป็นตะยูตะกินเอามาคิดนี่ก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ซื้อพอดีแม่นบ่พี่น้องเออแม่นเพลออันนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งคักๆดูแมงจีโป้มบ่หรือเพลออันผู้ค้าว่ามะขามป้อม <laughs> มะขามป้อม เนาะมีหดน้องได้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเพิ่นเว้าน้องโง่กับน้องเมอันเลอแซ่บกว่ากัน <laughs> อย่าไปว่าเลยนะได้อีตาด้วยเออน้องเมย์น้องเมย์ผู้ชายได้ซื้อซอกคิดเขาได้ประมาณนี้เนาะ <laughs> เนาะอืมนี่แหละพี่น้องแนวยากแนวกินหลังจากที่เพิ่นนั้นทำการตรวจสอบเลยก็ขึ้นมาก็มีแต่พี่น้องแต่ไทยลาวได้เพิ่นมานั่งอยู่นี่ได้พี่น้องอันสปปลาวเนาะเพิ่นมานั่งค้าขายอยู่นั่นนี่พี่น้องนี่อ่าเพิ่นก็เอาสินค้าหาละว่าง่ายก็ขึ้นมาแล้วก็ว่างขายมีคู่สิ่งคู่อันคู่สิ่งคู่ย่างนะว่าง่ายกับสินค้าทางอันของป้านะอืมของป้า <laughs> ของป่าบ้านเฮากับมันจะหายากเด้เนาะพี่น้องเนาะเออแต่ว่าบรรยากาศนั้นโบ้ยจนรถติดนะพี่น้องเบิ่งอืม อ่ามองนี้เพิ่นก็กำลังเลอะสินค้ากันเออแบะมาลงกับปานนั้นเออไทยรับแบะก็รับเนาะไทยต่อบัตรก็ต่อเนาะเพิ่นก็มาเพิ่นมาต่อต่อบัตรแล้วเพิ่นก็มาทาอยู่แผงเพิ่นอ่าซุมเจ้าไปแบกของข่อยมาเด้ข่อยไปนั่งท่าอยู่พุ่นได้ประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> อันนี้กระปูพี่น้องป๊อดตะโถโอ้สินค้านำเฮาโอ้สุดยอดขนาดกระปู เออเบิดเยกได้พี่น้องเอ้ยเขาว่าได้กระปูแดงกระปูนั้นเอามาจี้ป่นโอ้มันแซ่บยามนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ริมโขงอ่านี่นี่พี่เขตได้พี่น้องเอ้ยนี่เขตได้เออนี่มันกบอันนั้นก็มะขามป้อมพี่น้องเอ้ยคันผู้ค้าจื้อมีพิษนะนะแต่แวว <laughs> เออเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยแนวยากแนวกินอันนี้เพิ่นก็กำลังทำการเลอะกระปูนะเพิ่นเบิ่งกว่าพี่น้องกระปูแดงได้เออเพิ่นทำการเลอะอันนี้แม่นเพิ่นเลอะอันนี้โอ้จิโป้มแมงดาก็มีเบ้าแมงดาก็มีได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆหั่นตัวใหญ่หั่นผู้ค้ามีมักเออว่าคำมันนี่แม่นมันมีแต่หอมได้ตัวใหญ่น่ะมันตัวเป็นตัวแม่ <laughs> เออแมงดาต้องซื้อตัวน้อยๆมันจะเป็นตัวผู้มันจังหอมเนาะเออต้องเลอะแต่มันว่าแมงดาตัวใหญ่เลยโอ้มักก็มีแมนได้พี่น้องโอ้มีมะเลยนี่มาค้อมมะพี่สังพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวก่อน เออเอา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 เพิ่นกำลังซื้อขายกันพี่น้องผู้ค้าก็ถ่ายขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ค้าก็คือว่านะ <laughs> เนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องอ๋อตัวแถวนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแม่นเพลอนี่ โอ้โหป่าเบิ่งในพี่น้องเบิ่งป่าป่าป่าอืม โอ้อันนี้ต่อพี่น้องต่อโอ้ยต่อหุ่มไอ้นั่นต่อขุมต่อขุม <laughs> ต่อ <laughs> ต่อกามีปลากามีเบิ่งปลาปลาปีไก่ตัวน้อยๆนะพี่น้องคือคือปลาคือปลานางนี่แหละเอาเอาเอาอันนี้ปลาแห้งพี่น้องโอ้โห ปลาซิวตะแห้งพี่น้องป๊อดตะโถ เพื่อจะได้มาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้ว่าไงกับแนวยากแนวกินอันอาหารอีสานบ้านๆน่ะนะพี่น้องไทยลาวเด้อเออมาตะดุยกันเลาะๆอยู่นำมื้อนี้แหละมีได้ไปสิเด้อเราสลับมื้อนี้ฮะ <laughs> แต่ไปตั้งแต่เช้าเอาคลิปมาลงตอนบ่ายพี่น้องไปบ่เห็นอีตาดุยตลาดมันก็วายพอแห้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าทุกวัน พฤหัสและก็วันพฤหัสวันจันทร์ประมาณนี้แหละคันผู้ค้าจำไม่ผิดคันผู้ค้าจำผิดผู้ค้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเออคันว่าคันว่าจำผิดว่าแต่มื้อนี้ฮะวันพฤหัสแน่นอนมื้อนี้ฮะหมดมือคักๆอีกมีแต่ผสมกันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งนี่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 โบ้ยถนนหนทางจนยางมีได้คนหลายฮะนะเว้าไงก็คนหลายคักพี่น้องเอ้ยเพื่อกะซื้อไปขายก็พกพ่อค้าแม่ค้าอันเอาว่าไงกับพ่อค้าคนกลางเพิ่นก็มารับมาจอบนะมารับเอาแล้วก็เอาไปขายฮะนะหาผู้ค้ามาซื้อไปกินเนาะเออมาซื้อไปกินฮะนะมีแต่มาซื้อไปขายฮะนะมาเบิ่งเบิ่งอันนี้กระปูเลยเยอะเมิดเลยได้พี่น้องนะแป๊บเดียวนะมีหน้องอีอันนี้อ้าวเออเออน้องก็มีพี่น้อง <laughs> น้องโง่น้องควายอันนี้ต่ออันนี้แม่นเผลออันนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยปลาอันนั้นเฮ็ดกระด้างหรือแม่นเผลออันจีโป้มจีล้อโอ้ไข่มดก็มีพี่น้องเอ้ยเอาละแม่เอานี่ต่อเด้พี่น้องโอ้ยแม่นไข่มดโอ้ยตาลายเลยอีตาดุยน่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นแก้ขายกองละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเป็นตะกินขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยขาวเจาะเจาะนะขาวนะขาวอุ้ยสวยอยู่นะพี่น้องขาวอุ้ยสวยอยู่นะพี่น้องเป็นตะคบตะกินนะโอ้ยเบิ่งปูปลาหน้าน้ำโอ้หลายขนาดพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อพี่น้องมาเด้อผู้เลยเยอะมากเนาะครับเนาะทุกวันพฤหัสหรือวันจันทร์บ่หรือวันวันจันทร์แต่มื้อนี้วันพฤหัสแต่พี่น้องเอ้ยมีฮอตไข่มีฮอตหนังเออไปเสกหนังเฮาท้องก็ได้พุ่นเนาะ <laughs> เออเสกหนังเฮาท้องแล้วมีปลาเลอแล้วเสกเอ็นเฮาท้องละไข่แน่ <laughs> หนังเข้มเอออีตานี่เว้าไปโทษทีมเนาะพี่น้องเนาะเออโยแนวโมนเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยผู้ข้าเว้าผิดเว้าถือในเลยก็เดี๋ยวพี่น้องเด้ออ่าเบิ่งอันนี้ปูปลาหน้าน้ำเป้าเว้ย สุดยอดพี่น้องเบิ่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 งแนวขายเพิ่นมาโกยเพิ่นก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาอ่าบี ปาดเป็นวีเป็นวีอันนี้ส่วนออกมาทางนอกนี่ก็คนเริ่มน้อยๆเลยได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ แป๊บเดียวหั่นน่ะมันนี่แม่นอันโซนนอกนี่อันโซนทางนอกนี่ก็ตั้งห้าหั่นนะ <laughs> คนก็น้อยเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะเพิ่นมีได้ค่อยย่างออกมาทางพี อ่าแต่ว่าจุดชุลมุนก็มีเนาะพี่น้องจุดชุลมุนก็คืออันผู้ค้าไทยเบิ่งแต่ที่แรกนะมองนั้นแหละจุดชุลมุนแน่นอนเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ตรงนั้นคือจุดชุลมุนว่าท่านเถาะนี่แหละลบเข้ามาอีกเลยได้พี่น้องเอ้ยเออเลาะปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะมีฮอดมะอันเพลอนั่นเดี๋ยวมะเพลอนั่นน่ะน่ะ แน่โอ้โอ้เดี๋ยวตั๊กแตนอันนี้เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยจื้อซื้อมันมีได้จากมาเพลอพี่น้องเออเพื่อจะกินก็มาเห็นมาเดยเออมาเดยเออมีมาเดยอ่ะนะ <laughs> เออ มีมาเดยน้ำได้พี่น้องเอ้ยเออคันผู้ข้าเว้าผิดผู้ข้าก็ขอโทษเด้อมาเดยบ่หรือมาอันมา คอมมาเข้มพี่จังเนี่ยโอ้ย เว้าไปมีหูจักกันดีเนาะมีได้ถามไหมครับเพื่อนนั้นเนื่องจากว่าเอ่อทำไมเราถึงไม่ไปสัมภาษณ์แม่ค้า ก็เขาเจ้าสุดละมุนขายของอยู่ไปถามก็เจ้าละหายหัวนะเนาะ เออ ก็เลยว่าเอาถ่ายไปแล้วก็มาบรรยายอยู่เฮือนเอาเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แนวยากในกินเยอะแยะมากมายพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวเป็นตะกินเอออาหารป่าได้ เอออาหารป่าก็มีเท่านั้นแหละเนาะนี่มีเพิ่มมีแต่ปูปลาหน้าน้ำอะไรเนาะพี่น้องเนาะเออก็ละเป็นหากระจงหาเอ่อ อีเหาะอีเห็นมาขายตำรวจจับหูนะเอออย่าไปหาเอสได้เนาะพี่น้องเนาะมีแมนอยู่ประเทศเพิ่นเนาะคันประเทศเพิ่นละเออหันก็คือว่าหั่นแหละเนาะเก่งกว้างเพิ่นเลยก็บ้านเขาเจ้าเนาะมันเพื่อจะกินต้องห้ามไปพูนได้ เออคันห้ามมาขายเอาเอามาขายก็งานเฮาแหละตำรวจจับเลยเนาะพี่น้องเนาะเออนี่ก็มีแต่ปลานี่แหละเนี่ยมันมีผิดกฎหมายเออปลาน่ะจีโป้มน่ะมีผิดกฎหมายอันนี้ก็ปลาก็เพิ่นโอ้ยคั่วเรียบร้อยแพ็คเป็นถุงมาสั่งขายสั่งขายโลละร้อยโลละร้อยเพิ่นว่า ขายน้ำก็มีท่าน พี่น้องเอ้ยคันแล้วไปยืนอันนี้จีโป้มคักๆโอ้ยกระปูโอ้ยตาอีไนอีตานี่เนาะตามีดีกระปูแต่แท้ก็ยังว่าอีโป้ม <laughs> ตลกเนาะพี่น้องเอาโนโฮโมนไปละอ่าเพื่อมีเป็นการซีเรียสในการหรือว่าเครียดเอ่อเอ่อในการเบิ่งคลิปเนาะเออก็ย้องเว้ากันไปย่างกันไปล่อกันไปมีหกกระเทียมเลยพี่น้องเอ้ยเยอะแยะมากมาย สินค้าอยู่ในอ่าบ้านเฮาก็มีบ้านเพี้ยนก็มีฮะนะแต่ว่ามาโฮมกันขายหลังหลังเธอเพิ่นก็ซื้อลบมือเนาะหลังเธอไทยเฮาไปเห็นก็ไปซื้อลบมานะคือว่าอันของนอกมีแม่นได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้แม่นเผลอพี่น้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เยอะแยะมีหน่อไม้โอ้หน่อไม้ก็มีเพิ่นแก่แล้วก็มียังมีแก่ก็มีพี่น้องเอ้ยอืมผู้เลยเยอะแนวเลอมักแนวเลอว่าทำเอาว่าไงก็ตามใจเจ้าน่ะตามใจเจ้าบ่กินจักวัดขี้ใส่สัตว์หมอนแก่งก็ตามสร้างคือเพิ่นว่า <laughs> เนาะเอ็ดเธอว่าไงเจ้าจะได้แนวเลอค่อยค่อยจัดเธอเลยหั่นน่ะนี่นี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนแม่ปอโถอีปูโอ้กระปูพี่น้องเบิ่งแน่ปู เป็นกระสอบเออปูกระปูลายอะไรได้พี่น้องเอ้ยมีแต่เว้าดินได้กระปูลายได้ เออสินค้านำเฮาเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ก็ผักเนาะผักกะหล่ำเออก็มีเนาะเยอะแยะมากมายมาโกยมาโบก มาแตงอันน่ะแตงสังหารสาวก็มีประมาณนี้ <laughs> เว้าไปแล้วอีตาดื้อเนาะพี่น้องเอากับมันเป็นหมอลำเนาะก่อนลำเพิ่น <laughs> ปอดผู้ค้ามีแต่สะออนอื่นผู้ค้าสะออนป่าพี่น้องเอ้ยไปมีแต่ปลาเป็นตะคบตะกินได้ปลาเนื้ออ่อนนะเออปลาโอ้ยกินแซ่บๆนะว่าไงก็ดีเอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเบิ่งหลังเพิ่นอยู่หั่นถ่ายเบิ่งของโอ้ถ่ายเบิ่งสินค้า <laughs> คนหลายคนหลายพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องพี่น้องอืมพาพี่น้องส้มบรรยากาศนี่แหละนี่อืมเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอืม โอ้ไข่หนึ่งก็มีเต็มโหดอะญะพี่น้อง <laughs> ไปโทงไข่หนึ่งกับเจ้าวันโอ้ยเนาะจนนั้นข้าเจ้าก็หายแล้วนี่ป่านะเบิ้งพี่น้องอืมโอ้ยทั้งป่าทั้งไข่มดทั้งเห็ดกระด้างเอออยู่เอ่อตลาด อนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อบุยอือโตแม่นยังอะนะโอ้ยมีแม่นโอ้ย <laughs> ป่านางป่านางโอ้ยเนาะเออมีได้เบิ่งมีได้เห็นหน้าเพิ่นเนาะเออยันเพิ่นอายก็เลยมีได้อันเสิร์ชกล้องขึ้นไปเสิร์ชอันมันมีได้แผ่นกล้องขึ้นไปเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะนะแต่ปานางของแท้น่ะอ่ะป้าแดงคือมีป้าแดงแล้วแต่ละเลอะท่าเอาอะนะปะนะ <laughs> หอยพี่น้องหอย <laughs> เออหอยก็มี <laughs> เนาะสุดยอดพี่น้องป๊อดบรรยากาศ ซื่นมื้น <laughs> ตลกโปกห้าเนาะผู้ค้าก็ถือกล้องเลาะไปเลาะมาอยู่หั่นแหละเอออยู่ในตลาดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถ่ายเอาบรรยากาศอ่าการค้าการขายเนาะในตลาดจุดผ่อนปลนตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมมาแบ่งมาปั่นพี่น้องเนาะผู้เพิ่นมีเห็นน่ะนะผู้เพิ่นอยู่เกยอยู่ไก่หั่นนะเออผู้ค้าหันอยู่คือเนาะอันอยู่คือก็เอามาถ่ายปั่นพี่น้องเบิ่งนี่แหละอันอยู่ไกลก็เออพี่น้องผู้เลยเยอะมากก็มาได้พี่น้องเออมาหาซื้ออันยากอันกินแนวอยู่แนวกินนั่นแหละนี่มีเยอะแยะมากมายผู้ปูปลาหน้าน้ำจับละกินซ้ำเลอนะ <laughs> เนาะโอ้คนเฮามันก็กินซ้ำอิ่มมาแล้วอ้าวเอ้ยนี่ว่าคากหลายวะ <laughs> เนาะห้อยกับอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเออเยอะแยะมากมายอีหลีเด้พี่น้องของคบของกินแนวยากแนวกินมีแต่อันเป็นแต่คบแต่กินได้เออครับผู้เลอะเลอะได้ก็เลอะว่าไงก็ตาดีได้ตาร้ายเสียประมาณเนี้ยนะ <laughs> จิล้อก็ย่อกับกว่าเพื่อนละอันเอาหามมาพี่มันก็ลายมือเนาะไปกุดเอามีหนหนู โอ้ จะดุยซื้อหนูพี่น้องเอ้ยบ้านี้ หนูตัวเท่าไหร่เพิ่นว่ามือ นี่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 เอาละสองโตบ่น่ะจะเอาหนูล่ะ <laughs> แต่ด้วยมันจะได้จะกินหนู <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเออเอามาปิ้งอ้อมโพนเออแซ่บพี่น้องเอ้ย นั่นเริ่มเจ้าของมักได้เลยเหรอเฮ้ยหายากหากินน่ะนะว่าไงกันเนาะเออ อันปลานางปากแดงก็แล้วแต่แหละไปหากินเองอ่ะนะ <laughs> โอ้ยอันนี้คือเทานะหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะครับโอ้ยกระท่ายให้เพิ่นเบิ่งแนะคำเบาเท่ามาท่ายโหนะ <laughs> คือมันมันลงไปไม่ได้นะพี่น้องคนเยอะมากนะครับคนหลายเลยพี่น้องเอ้ยผู้ค้ามีนวาวเอาได้เออมึงกะผู้กะมึงกะมึงกะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ค้าก็เลาะโลบไปได้พี่น้องเอ้ยได้หนูสองโตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแม่นหนูปะแดงได้หนูอะไรอะนะ <laughs> มาหาซื้อแนวยากแนวกินก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะผู้ค้าก็ขออนุญาตเนาะขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดูยูเซอร์สำหรับคลิปนี้ก็ขันผู้เริ่มมากก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe กดปักโหซิเคอร์กดหูเจอเฮ้อแน่ฮะนะเออเพื่อเลยมีพลาดคลิปต่อๆไปของอิตาดุยยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผม